แม่ฉันชื่อเจ๊ติ๋มขายไก่ย่างส้มตำอยู่ตลาดหน้าวัดย่างไก่ตั้งแต่ตีห้าตำส้มตำจนไหลล้าแม่บอกว่าถ้ายังมีลูกค้ากินส้มตำและไก่ย่างแม่จะทำจนกว่าแม่จะไม่มีแรงพี่แหม่มลูกค้าประจำของแม่เจ๊วันนี้เอาส้มตำเหมือนเดิมนะแล้วก็ไก่ย่างสามไม้แม่รีบตอบทันทีได้เลยจ้าเดี๋ยวจะตำรสชาติให้ถึงใจและเอาไก่ย่างร้อนๆไปเสิร์ฟนะบีเห็นลูกค้าเต็มร้านแล้วรีบแซวแม่แม่วันนี้ลูกค้าเยอะอีกแล้วนะแม่ขิงลูกสาวนิดๆแน่นอนอยู่แล้วลูกไม่ว่าจะส้มตำไก่ย่างร้านแม่เด็ดที่สุดและเช้าวันต่อมามีรถกระบะคันใหญ่ขนข้าวของเต็มรถมาเปิดร้านใหม่ข้างๆแม่และนั่นก็คือเบสคนในหมู่บ้านเจ้าของร้านไก่ย่างสายคลีนที่เรียนจบมาจากกรุงเทพพร้อมแนวคิดใหม่ๆและเงินทุนที่เยอะกว่าเราและพร้อมขึ้นป้ายอย่างใหญ่ไก่คลีนเป็นตัวเป็นไม้ไร้น้ำมันน้ำจิ้มคีโตเบสรีบบอกโปรโมชั่นร้านก่อนเลยไก่ย่างไร้น้ำมันไม้ละสิบบาททานเพื่อสุขภาพปลอดสารรสชาติดีแล้วก็ไม่อ้วนพอป้าเพนเห็นก็รีบกระซิบบอกแม่ติ๋มเขามาขายแข่งกับแกหรือเปล่าวะแม่ยิ้มและตอบไปเบาๆว่าเขามาขายของเหมือนเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแข่งกับเราหรอกและเราก็ควรมั่นใจในสิ่งที่เราขายสุดท้ายแล้วลูกค้าเป็นคนเลือกเองไม่ถึงอาทิตย์ร้านใหม่ของเบสลูกค้าก็เริ่มแน่นลูกค้าหลายคนหายไปจากร้านเราโดยเฉพาะพี่คิมคนที่เคยมากินร้านเราประจำพี่คิมเดินผ่านร้านแม่แล้วไปแวะร้านของเบสพี่แหม่มเห็นรีบถามแม่ทันทีเจ๊เขาไปซื้อร้านนู้นกันหมดเลยอะขนาดพี่คิมก็ยังไปแม่ตอบไปด้วยความมั่นใจกับของที่ตัวเองขายก็ปล่อยเขาไปลองเถอะของอร่อยอะไม่จำเป็นต้องโฆษณาเยอะเดี๋ยวคนก็มากินเองแม่ไม่ลดราคาไก่หรือใช้โปรโมชั่นใดๆแต่แม่เลือกที่จะทดลองสูตรใหม่ทุกวันแม่ปรับน้ำจิ้มแจ่วให้เข้มข้นหอมข้าวคั่วแล้วก็นัวกว่าเดิมแม่คั่วข้าวคั่วใหม่และทำน้ำจิ้มส่วนบีมชิมน้ำจิ้มจนหัวหมุนและแล้วก็ได้น้ำจิ้มที่ต้องการแม่อันนี้สุดยอดเลยเผ็ดพอดีหอมข้าวคั่วเปรี้ยวหวานลงตัวหอมผักชีนิดๆเด็ดที่สุดแล้วแม่แม่พูดพลางสอนบีมไปด้วยที่แม่ทำแม่ไม่ได้อยากเอาชนะใครหรอกนะลูกแม่แค่อยากทำให้ดีที่สุดและแล้วกลิ่นไก่ย่างและน้ำจิ้มสูตรใหม่ของแม่ก็ดึงลูกค้ากลับมารวมถึงพี่คิมก็กลับมาด้วยพร้อมกับข้าวกล่องว่างเปล่าแล้วพูดเบาๆว่าเจ๊ผมขอโทษนะผมว่าผมคงไม่เหมาะกับไก่คีตงคีโตอะไรนั่นหรอกและตอนนี้ผมก็อยากกินไก่ย่างของเจ๊แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วมากๆแม่ยิ้มแล้วก็ตอบพี่คิมไม่เป็นไรหรอกจ้าลูกทุกคนมีสิทธิ์เลือกและแล้วร้านของเบสก็เงียบลงอย่างรวดเร็วเพราะคำว่าดีและอร่อยของคนเรามันไม่เท่ากันเบสได้แต่นั่งเครียดจมทุนเพราะขายไม่ได้แม่ไม่เคยแข่งกับใครแม่แค่ซื่อสัตย์กับตัวเองส้มตำไก่ย่างอาจจะเหมือนกันหลายเจ้าแต่รับรองได้เลยว่ารสชาติต่างกันอย่างแน่นอนรวมถึงจิตใจและคำพูดของคนขายด้วย